สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน สวัสดียามเช้าวันที่ 27 พี่น้อง กุมภา เดือนนี้ก็มี 28 มื้อพี่น้อง มื้ออื่นก็สิ้นเดือนดอกพี่น้อง ยังลาพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าต่างจังหวัดต่างประเทศพี่น้อง สวัสดีเบิดสุผู้สุคน ยินดีเข้าสู่ช่อง มุนชาแนล พี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าอยู่น้ำมูลพี่น้อง หลังจากงานกองบวชแล้วก็พี่น้องก็ลงมามูลพี่น้องอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ลมเนาะ ลมแน่ ลมมา 3 มื้อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็คือจั่งเบาๆ แน่พี่น้อง สิบ่เซาบ่ ลมอยู่นี่ 3 มื้อแล้วพี่น้อง เขาก็รำคาญได้ ลมหลายก็ดี เดี๋ยวลม เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวเย็นพี่น้อง เปิดคลิปอยู่น้ำมูลพี่น้อง ตกมองหุ่มตะแล้ว เดี๋ยวสิรีวิวอันให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ในน้ำมูล ลมแน่ อันนั้นอันนี้แน่พี่น้อง ตอนนี้บ่าวมุนก็แกวเฮืออยู่กลางมูลพี่น้อง กำลังสิเข้าฝั่งพี่น้อง ตกมองแล้วล่ะพุ้น เต้าแดงๆ อยู่พุ้นพี่น้อง เต้าแดงๆ มองว่าหากล้วยพี่น้อง สามตอน ตกไว้พี่น้อง ตอนนี้กำลังแกวเฮือเข้าน้ำมูล เข้าฝั่งพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกขออภัยหลายๆ เวลา FC สิร่ำสิรวยกันเบิดสุคนอยู่ดอกเนาะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ ชาวยูทูบเบิดสุผู้สุคนอีกเช่นกันพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นฝั่งมูล ทางพุ้นก็ฝั่ง ย้อนแสงนี่เด้อจักหน่อยพี่น้อง มันตะเว็นกำลังขึ้น ขึ้นสูงแล้วล่ะ แต่ว่ามันแสงมีแน่พี่น้อง อภัยหลายๆ โอ้น ท่าคอนศอกคอนซี่เขาก็ตกแล้วก็แล้วพี่น้อง บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิป หลายมื้อพี่น้อง 2-3 มื้อ ขออภัยหลายๆ พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนที่บ่ได้ถ่ายงานรถของบ่าวมุนแห่กองบวชพี่น้องของหลาน บ่ได้ถ่ายพี่น้อง บ่มีคนขับรถให้ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้อง จักคุมหยังแหน่ จักไปหาหยังแหน่ จักเบิ่งอันนั้นอันนี้แหน่ เบิ่งหนถอกหนทางพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่าย คนที่ขับรถให้ก็ขับบ่เป็นปานใดพี่น้อง ก็ผ่านไป ขออภัยนำหลายๆ บ่ได้รีวิวถ่ายงานกองบวชหลานให้เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปนำกัน ขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนให้ เบิ่งคลิปของบ่าวมุนมาตลอด ขอบคุณพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้อง หาปลาไปกินงายก่อนพี่น้อง ไปกินข้าวเช้าก่อนพี่น้อง ว่าสิได้บ่ <coughs> ปลากล้วย <coughs> ไอจักหน่อยพี่น้อง ตกไว้โดนเติบพี่น้อง ยังกู้ ทางพุ้นก็สิเป็นฝั่งพี่น้อง อากาศก็เย็นแหน่กลางคืนมา เฮือก็บ่ทันได้เอาขึ้นยาหรอกพี่น้อง ขี้ซีก็แพงปีนี้ อันถุงหนึ่งก็ 80 กว่าบาทพี่น้อง 85 ยาลำหนึ่งก็เบิดสามถุง บ่แม่นสามถุงพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ประมาณจัก 10 ถุงนี่ล่ะพี่น้อง สิประมาณ 1,000 กว่าบาท 1,200 1,300 นี่ล่ะพี่น้อง มันก็สิเป็นฝั่งพี่น้อง ตอนนี้บ่าวมูลก็อยู่เกิ่งๆ กลาง ก็ค่อนเข้ามาแหน่ล่ะปีนี้ ยามนี้ก็สิลมจักหน่อยพี่น้อง ลมมา 2-3 มื้อ ทางอื่นก็ลมคือกันพี่น้อง คันอยากเบิ่งคลิปหม่องหั้นหม่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วสิอัปเดตให้เบิ่ง อยากเห็นอันนั้นอันนี้คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง เข้าฝั่งพี่น้อง ไปตากหมูซะก่อน เอาหมูมาตาก หมูเหลืองานกองบวช ซื้อมาหลายพี่น้อง ถุงละ 600-700 หมู ไปตากหมูพี่น้อง เข้าฝั่ง น้ำก็ไหลแหน่ บาดไหลบาดบ่พี่น้อง เข้าฝั่ง เข้าฝั่งพี่น้อง เข้าฝั่ง เทิงๆ ก็สิเป็นรีสอร์ทเขาเจ้าพี่น้อง รีสอร์ทเขาเจ้าพุ้น เทิงๆ บ่ทันมีผู้ตกพี่น้อง อยู่นี่ละอีกคือเก่าพี่น้อง ผู้ลางคนก็ว่าถ่ายแต่หม่องเก่า บ่ไปหั้นไปนี่ บ่ถ่ายมาให้เบิ่ง บ่ทันได้ไปพี่น้อง งานบุญงานศีล เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งงานบุญพี่น้อง งานตอกงานแต่งอิหยัง แต่ว่ากองบวชหว่างหั้นบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอฟซีคือสิถ่าเบิ่งอยู่ดอก บ่ได้ถ่าย ขออภัยนำหลายๆ เด้อพี่น้อง พู้น น้ำมูลก็กว้างแน่พี่น้อง ประมาณ 200-300 เมตร เวลาจอดเฮือก็จอดเอาหัวออกพี่น้อง หันใส่ลม คันบ่หันใส่ลมมันก็ฟองมันก็ตีเข้าฝั่งพี่น้อง ต้องหันหัวใส่ลม หันท้ายใส่ฝั่งพี่น้อง ผักอีรวยก็เกิดแล้วล่ะ ผักอีรวย แต่ว่าบ่ทันได้สอนกุ้งเบิ่งพี่น้อง มันเกิดอะผักอีรวยนั่น กุ้งก็อยู่นำผักอีรวยนี่ล่ะ เขาเจ้ามาจอด เขาสิถามอิหยังแหน่ ฟังเบิ่งพี่น้อง เขาก็มาเอาไหลมองคือกันพี่น้อง มาตกมอง เอาควายเอางัวมาล่าม นี่ผักอีรวยพี่น้อง สิเอาให้เบิ่งนี่ กุ้งมันอยู่นำผักอีรวย ผักอีรวยก็เกิดอะ ก็รอโดนแหน่พี่น้อง รอจักอันชั่วโมงพุ้นน่ะ จั่งสิไปกู้พี่น้อง นี่เบิ่งผักอีรวยพี่น้อง ผักอีรวย กุ้งมันก็อยู่นำอันนี้ล่ะ ผักอีรวย กุ้งฝอย กุ้งอันนั้นอันนี้ อยู่นำผักอีรวย พี่น้อง อยู่นำผักอีรวยนี่ล่ะ ไปตากหมูก่อนพี่น้อง ผูกเรือก่อน เรือเฮาก็ต้องผูกไว้นี่ซะก่อน บ่ผูกก็บ่ได้พี่น้อง ลม เรือมันลำยาวลำใหญ่ มันหนัก ต้องผูกเขาไว้นำซะก่อน อ้ายพี่น้อง ไปเบิ่งบัดนี้ ไปเบิ่ง ไปตากอันนั้น หมู ตากหมูพี่น้อง ขออภัยมันหลายเด้อ ที่มันครึ้มแหน่ กล้องบ่โฟกัส ขึ้นฝั่งพี่น้อง ขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งสิไปตากหมู หมูอันที่อันเอาไว้ งานกองบวชเพิ่นเอาให้ มันเหลือพี่น้อง เดี๋ยวมาตากให้มันแห้ง มันสิไปทอด ตอนนี้ขึ้นฝั่งไว้แล้วพี่น้อง ตากก็ตากใส่กะละมังนี่พี่น้อง นี่หมูห้อยไว้นี่ ตากแห้งๆ ไว้ทอดกินพี่น้อง ตากแห้งๆ ไว้ทอดกิน ตากใส่นี่ล่ะ อันเขียวๆ นี่พี่น้อง นี่ตากใส่อันเขียวๆ นี่ ลมพัดแฮงมันยังบ่ติงพี่น้อง ตากใส่อันเขียวๆ นี่ไว้ เหยียบแล้ว เทไว้มันสิออกกลิ่นแล้ว หมูแดดเดียวพี่น้อง หมูแดดเดียว มื้อนี้ก็เอาไปเทิงพุ้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เอาไปเทิงพี่น้อง เอาไปตากไว้เทิงตูบ ตากให้มันแห้ง เขายังเอาไปทอด นี่ตากไว้นี่พี่น้องเอ้ย ตากไว้นี่พี่น้อง ตากไว้นี่ซะก่อน ใส่เขียวๆ นี่ไว้ หมูสามชั้นพี่น้อง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีส่ำนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวมุนแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ยอดบ่ทันขึ้นให้มันผ่านนำ คือช่องอื่นเขาเนี่ยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ